สวัสดีครับ พบกับผมบูมกับช่องภาษางู ก็ตอนนี้นะครับก็ทำไดอารี่นะครับ เกี่ยวกับสุขภาพของผมนะครับ ว่าใน 1 ปีที่ผ่านมานะครับ สุขภาพของผมเปลี่ยนแปลงไปยังไงบ้าง ก็ มาเริ่มตั้งแต่นะครับ การไปตรวจวัดสุขภาพนะครับ ที่ฟิตเนสนะครับ ที่วันที่ 25 นะครับ เดือน 10 ไม่ใช่นะครับ ตอนนี้เนี่ยเป็นวันที่นะครับ 5 เดือน 12 ปี 2023 นะครับ นี่ก็คือ เมื่อปีที่แล้วนะครับ อีกไม่กี่วันเนี่ยก็คือครบ 1 ปีพอดีนะครับ ก็ตอนนั้นนะครับ ผมมีปัญหาสุขภาพนิดหน่อยนะครับ พอดีช่วงโควิดนะครับ ไม่ได้ออกกำลังกาย ปกติเราก็ออกกำลังกายโดยการว่ายน้ำ เป็นปกติเนาะ พอช่วงโควิดเนี่ยก็ไม่ได้ไปไหนเลย แล้วก็ น้ำหนักก็ขึ้นมากนะครับ ทำให้นะครับ ถ้าดูตามอันนี้นะครับ ผมก็อยู่ในเกณฑ์ที่อ้วนระดับ 2 นะครับ ถือว่าอ้วนค่อนข้างมากเลยนะครับ แล้วก็ มันก็เป็นจุดเปลี่ยนนะครับ ที่ทำให้ผมเนี่ยอยาก จะดูแลสุขภาพนะครับ กลับมาให้มีน้ำหนักเท่าเดิมก่อนโควิดนะครับ ก็ตอนนั้นนะครับ น้ำหนักที่ผมชั่งได้อยู่ประมาณ 89 โลกว่าๆนะครับ เกือบ 90 โลแล้ว กับส่วนสูง 170 เซนติเมตรนะครับ ก็ถือว่าสูงค่อนข้างมากนะครับ ก่อนโควิดเนี่ยผมหนักไม่ถึง 70 โลนะครับ ประมาณ 70 บวกลบนิดหน่อยนะครับ 70 ต้นๆ 60 กลางๆ ปลายๆนะครับ ก็ขึ้นมาสูงมากเลย แล้วก็ มันก็มีปัญหาเรื่องสุขภาพนิดหน่อยนะครับ ก็คือหายใจไม่ทั่วท้องนะครับ แล้วก็รู้สึกว่าพวก energy ฮอร์โมนต่างๆเนี่ยทำงานได้ไม่ดี เราจึงตัดสินใจที่จะลดน้ำหนักนะครับ ซึ่งการลดน้ำหนักเนี่ยก็ผมก็ตั้งเป้าหมายไว้ตอนนั้นว่าจะต้อง healthy นะครับ ต้องลดน้ำหนักก็คือ มีคุณภาพก็คือต้องลดไขมันเป็นหลัก แล้วกล้ามเนื้อไม่ลด และกล้ามเนื้อต้องเพิ่มด้วย ก็ณตอนนั้นนะครับ มาดูนะครับว่า น้ำในร่างกายของผมนะครับ ก็วัดได้ค่อนข้างสูงตั้งแต่ต้นอยู่แล้วนะครับ ก็ 42.3 นะครับ โปรตีนอยู่ในเกณฑ์กระดูกอยู่ในเกณฑ์ค่อนข้างสูงนะครับ ผมเป็น คนที่มีมวลกระดูกหนามาตั้งแต่ตอนอ้วนๆหรือตอนปกติไขมันเนี่ยสูงมากนะครับ เกินกว่าค่ามาตรฐานนะครับไอ้ 13.3 เนี่ยคือค่ามาตรฐานที่สูงสุดที่รับได้นะครับ ผมมีถึง 31.4 ก็เยอะมากนะครับ ก็ กล้ามเนื้อ มีพอประมาณนึงนะครับ 110% ก็คืออยู่ในเกณฑ์ปกตินะครับ แต่ไขมันเนี่ยอยู่ที่ 31.4 นะครับ BMI ก็เกิน 30 นะครับ เปอร์เซ็นต์ไขมันก็เกิน 35 นะครับ แล้วก็ที่น่ากลัวที่ผมกังวลก็คือไขมันช่องท้องอ่ะอยู่ระดับ 12 ถือว่าสูงมากนะครับ ก็คือมีพุงอ่ะไขมันไปกองที่พุงพื้นที่ไขมันช่องท้อง พวกเนี้ย บอกว่าเราอ้วนลงพุงนะครับ โดยที่มันบอกว่ามีไขมัน มวลไขมันช่องท้องถึง 5.4 กิโลกรัมนี่ผมกังวลเนาะ คะแนนร่างกายได้ 62 นะครับ ทีนี้เนี่ยด้วยก่อนออกกำลังกายจริงจังเนาะ ผมก็เป็นคนที่พื้นฐานนะครับ มวลกล้ามเนื้อที่วัดได้จากเครื่องวัดเครื่องนี้นะครับ เป็นเครื่องเดียวกันทั้งเมื่อปีที่แล้วแล้วปัจจุบันนะครับ ก็คือลำตัวขานะครับ มีมวลกล้ามเนื้อค่อนข้างสูง แขนเนี่ยถือว่าปกตินะครับ ทีนี้พอผ่านมา 1 ปีเป็นไงบ้างนะครับ ก็ก่อนที่ผมจะเริ่มทำไดอารี่วิ่งมาราธอนเนี่ย ผมก็ลดน้ำหนักมาได้ระดับหนึ่งแล้วนะครับ ก็น้ำหนักที่ผมไปชั่งล่าสุดนะครับ เมื่อประมาณวันที่ 25 เดือน 11 2024 นะครับ อันนี้ก็คือ 5 เดือน 12 2023 นะครับ ก็อีกอาทิตย์หนึ่งครบปี ผมก็ชั่งได้ 81.6 นะครับ ก็น้ำในร่างกายเนี่ยเยอะขึ้นนะครับ โปรตีนเยอะขึ้น กระดูกหนาแน่นขึ้น ไขมันน้อยลงนะครับ ก็ถ้าดูเฉพาะไขมันนะครับ เหลือ 21.3 ก็ยังถือว่าสูง แต่ลงจากเดิมที่มาที่ 31.4 เนี่ย ลงมา 10 โลนิดๆเลยนะครับ ก็เหลือ 21.3 นะครับ กล้ามเนื้อเนี่ยก็มีเพิ่มขึ้นมาด้วยนะครับ นอกจากกล้ามเนื้อไม่ลดแล้ว กล้ามเนื้อก็เพิ่ม แสดงว่าเราลดน้ำหนักได้อย่างมีคุณภาพตามที่เราต้องการนะครับ BMI เหลือ 28 นะครับ ก็จากอ้วนระดับ 2 นะครับ ถ้าดูตาม BMI ก็เหลือเป็นอ้วนระดับ 1 นะครับ ก็ถ้า BMI ต่ำกว่า 25 นะครับ ก็จะถือว่าน้ำหนักเกินอยู่ในเกณฑ์ปกตินะครับ ซึ่งผมรับได้นะครับ เพราะว่าโดยพื้นฐานเนี่ยผมเป็นคนที่กระดูกค่อนข้างเยอะอยู่แล้วนะครับ น้ำในร่างกายเยอะ ดังนั้นถ้าดู BMI เพียวๆเนี่ยมันก็จะมากกว่าคนปกติอยู่ประมาณสัก 5-10% นะครับ ก็ต้องทำให้ BMI ลงไปประมาณ 25 หรือว่าต่ำกว่าให้ได้นะครับ ก็เปอร์เซ็นต์ไขมันจาก 35 เนี่ยเหลือ 26 นะครับ รอบเอวต่อสะโพกนะครับ ก็อยู่ในเกณฑ์ที่เรียกว่าปกติแล้ว เรียกว่าคาบเส้นแล้วกันนะ เรียกว่าคาบเส้นพอดีละ ระดับไขมันช่องท้องนะครับ จากระดับ 12 นะครับ เมื่อกี้นะครับ ก็ลงมาเหลือระดับ 9 นะครับ ก็อยู่ระดับคาบเส้น ก็เอาลงอีกนิดหน่อยก็คืออยู่ในระดับปกติ พื้นที่ไขมันช่องท้องก็เกินมาอีกนิดเดียวนะครับ ก็เกินมานิดเดียวนะครับ จาก 157 เหลือ 102 นะครับ ก็กล้ามเนื้อนะครับ ผมก็เพิ่มขึ้นนะครับ เพิ่มขึ้นระดับหนึ่งนะครับ แต่เพิ่มขึ้นไม่เยอะ เพราะว่าเรามีการลดน้ำหนัก ก็คะแนนร่างกายเนี่ยได้ 71 มวลไขมันช่องท้องนะครับ จากตอนแรกที่วัดได้ 5.4 ตอนนี้เหลือ 3 นะครับ เป้าหมายก็คือมันควรจะเหลือต่ำกว่า 1 แต่ผมคงไม่ได้วัดต่อเนาะ เพราะว่าเมื่อครบปีเนี่ยผมก็ไม่ได้ต่อสมาชิกฟิตเนสนะครับ ก็คิดว่า ผมก็จะมาเน้นที่การวิ่งเป็นหลักนะ พวก weight training อะไรพวกนี้เราทำเองที่บ้านได้นะครับ ถ้าเป้าหมายเราคือดูแลสุขภาพนะครับ แต่ในตอนเริ่มต้นเนี่ยผมก็ใช้อุปกรณ์ในฟิตเนสนะครับ เพื่อ save ร่างกายนะครับ ให้มันลดน้ำหนักได้มีประสิทธิภาพตอนน้ำหนักเยอะนะครับ ก็ค่าต่างๆก็ถือว่าอยู่ในระดับปกตินะครับ เกินมาประมาณนิดหนึ่งนะครับ ก่อนที่ผมเริ่มออกกำลังกายนะครับ ก็ พอค่าอยู่ประมาณนี้เนี่ย ก่อนหน้านี้ประมาณ1เดือน ผมก็เลยตัดสินใจว่า แทนที่จะเดินสลับวิ่งในลู่วิ่งฟิตเนสครับ เราก็ มาวิ่ง ในสนามเป็นหลักนะครับ แล้วก็ซื้อลู่วิ่งมือสองถูกๆนะครับ เอาไว้ที่ห้อง ก็จะทำให้การออกกำลังกายต่อเนื่องมีประสิทธิภาพมากกว่าเราไปฟิตเนสนะครับ เพราะว่าปัญหาก็คือ ถ้าไปฟิตเนสเนี่ยฟิตเนสมันเปิด 7 โมงแล้วผมทำงานประมาณ 8 โมงครึ่งเนาะมันไม่ค่อยทันนะ รีบไปหน่อยเรียกว่าทันแหละเพราะว่าผมก็ไปแล้วกลับมาทันแต่มันรีบไปหน่อยเหนื่อยครับ แต่ถ้าเราไปวิ่งตี 4 ตี 3ได้นะสวนเปิดตี 4ตื่นตี 3กว่าๆไปวิ่ง 6 โมงก็กลับมาถึงบ้านแล้วนะครับกินข้าวเรียบร้อยได้นอนตื่นหนึ่งด้วย นะ วันไหนอากาศไม่ดีเราก็วิ่งที่ลู่วิ่งที่ห้องได้ ฝุ่นเยอะเราก็ วิ่งที่ห้องได้ติดงานเราก็วิ่งที่ห้องได้ถ้าใช้ วิธีที่ผมจะทำนะก็มาดูกันนะว่ามันจะ work หรือเปล่านะครับอันนี้ก็มาทำเป็นไดอารี่ให้ดูนะครับว่า ใน1ปีที่ผ่านมานะครับเป้าหมายด้านสุขภาพของผมนะครับฟิตเนสเป็นยังไงก็ ถือว่า เป็นการแชร์ความรู้แล้วเป็นไดอารี่ของผมนะครับส่งท้ายปีนะครับ2568นี้ก็ขอให้ทุกท่านตั้งเป้าหมายอะไรไว้ก็ทำให้สำเร็จนะครับ ตอนนี้ผมบูมลาไปก่อนนะครับก็มาดูว่าเป้าหมายการวิ่งมาราธอนที่ต่ำ ที่ sub 5นะครับ ภายใน1ปีนะครับที่เริ่มต้นเดือนพฤศจิกายนนะครับก็คือเดือนนี้แหละ พอผ่านไป1ปีปีหน้าผมจะทำสำเร็จไหมก็มาดูกัน ก็การเรียนป.โทอะไรก็ยังเรียนปกติเนาะก็คือเป้าหมาย ของการเรียน ปริญญาโท skill เรนนะครับ ก็คือ เนี่ยภายในปีนี้นะครับก็คือเหลือไม่ถึงเดือนเดือนนิดๆเนาะจะสิ้นปี ผมก็จะต้องจบวิชาบังคับทั้งหมดเนาะ แล้วก็เราก็จะสอบประมวลความรู้เป็นนักศึกษาธรรมศาสตร์เพื่อทำโปรเจกต์อาวุธป.โท เอก Data Science นะครับก็ตอนนี้ผมก็ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ